ที่มาถึงขันธ์ บางทีเรียกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบางทีเรียกว่ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มีคำว่าขันธ์ขึ้นมา ถ้ามีคำว่าขันธ์ขึ้นเติมขึ้นมามันก็กลายเป็นหมู่เป็นส่วนสำคัญ เป็นส่วนสำคัญ ที่ประกอบกันขึ้นเป็นหน่วยหนึ่งเป็นหมู่หนึ่ง ขันธ์แปลว่าส่วนประกอบ ของร่างกาย นี่คงจะใช้ตรงกันทั้งภาษาคนภาษาธรรม เพราะภาษาคนไม่มีใช้เพิ่งใช้เมื่อได้รับความรู้ทางภาษาธรรม แล้วก็ถือความรู้ถูกต้องว่าส่วนที่ประกอบกันขึ้นเป็นร่างกาย แต่ถ้าภาษาธรรมที่แท้ที่ละเอียดลงไปอีกก็หมายถึงส่วนส่วนหนึ่งส่วนสำคัญสำคัญสำคัญส่วนหนึ่งหนึ่ง ที่ยืนโรงอยู่สำหรับทำหน้าที่ของส่วนส่วนนั้น นะครับว่าขันธ์ขันธ์ แปลว่าต้นไม้ลำแปลว่าส่วนต้นส่วนลำต้นของต้นไม้ก็ได้ เพราะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ และส่วนที่สำคัญที่สุดของต้นไม้คือลำต้นของมัน คำว่าขันธ์ขันธ์นี่แปลว่าลำต้นของต้นไม้ก็ได้แต่ได้มาถึงส่วนสำคัญส่วนหนึ่งหนึ่งที่ยืนโรงอยู่เป็นตัวการสำคัญสำหรับประกอบกันเป็น หลายขันธ์ก็ได้หลายขันธ์เดียวก็ได้ แต่ต้องถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เป็นตัวยืนโรงในกรณีนั้นๆเรียกว่าขันธ์